หมูหยองปูอัดเนาะ สักครู่นะจ๊ะ อันนี้ก็จะเป็น หมูหยองปูอัด
หมูยองปูอัดนะครับผม ดูไส้ครับทะลักจริงครับ ไส้ทะลักล้นๆนะครับ
ขอเชิญคนท้องด้วยนะคะ
ครับ
ขอเชิญคนท้องทุกคนเลยขอทานฟรีจนคลอดเลยค่ะ
ครับ สวัสดีนะครับท่านผู้ชมตอนนี้ผมอยู่ที่ร้าน วาฟเฟิลไส้ทะลักนะครับ คนท้องทานฟรีด้วยนะครับ สวัสดีครับพี่
สวัสดีค่ะ
พี่ชื่ออะไรนะครับ
ชื่อเยาจ้า
ชื่อเยานะครับของเรานี่คือขายยังไงครับพี่
เริ่มต้นที่1ไส้25 บาทค่ะ เพิ่มไส้ละ5 บาท
เพิ่มไส้ละ5 บาทนะครับ
เป็นข้าวโพดอย่างเดียวนะคะ
ร้าน วาฟเฟิลไส้ทะลักครับร้านนี้ขายที่ตลาดนัดสะพานสี่นะครับ ขายตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงนะครับพี่
ประมาณบ่าย 3ถึง3 2 ทุ่มค่ะ
ครับครับขายทุกวันไหมครับพี่
ช่วงนี้เคอร์ฟิวค่ะขายทุกวันค่ะ
ครับผม
แป้งเรา อะไรนะจ๊ะพริกเผา ทำใหม่ได้ค่ะ หมูหยองพริกเผาเนาะ
ตอนนี้กำลังทำอะไรครับเนี่ย
อันนี้จะเป็นลูกเกดกับข้าวโพดค่ะ
ครับผม
สองไส้
สองไส้นะของเรานี่คือจะเป็นแป้งอะไรครับ
อันนี้จะเป็นแป้งนมสดค่ะ จะมีที่ร้านจะมีสองไส้เอ้ยสองแป้งแป้งโกโก้กับแป้งนมสดค่ะ
ครับผม ครับครับ
ไส้ก็จะแล้วแต่ลูกค้าเลือกเลย
แล้วแต่ลูกค้าเลยนะครับมีเยอะเลยนะครับทุกคนนะครับ
มี12ไส้ค่ะ
มี12ไส้นะครับ
ใช่
ยกตัวอย่างมีอะไรบ้างครับพี่
มีข้าวโพดมะพร้าวฝอยทอง ปูอัดไส้กรอก เยอะค่ะ
ครับครับ เป็นพริกเผาใช่ไหมครับ
ค่ะ พริกเผาจัดจ้านเลย
ตัวนี้เป็นแซนด์วิชวาฟเฟิลนะฮะ ขาย15 บาทนะครับ ไส้เป็นหน้าต่างๆนะครับ ทั้งหมดนี่คือทางร้านนี่ก็จะมี12ไส้นะครับทุกคนนะครับ
30 บาทจ้ะ
คนท้องทานฟรีนะครับที่ร้านนี้นะครับ ทางร้านเรานี่ก็เป็นไส้โคตรทะลักเลยเนาะพี่เนาะ
ทะลักแบบจุกๆแป้งนุ่มหอมจะแบบถ้าทานไม่หมดนี่เก็บไว้ทานพรุ่งนี้ก็ยังนุ่มหอมเหมือนเดิมค่ะ
ครับเก็บยังไงครับพี่ถ้าเก็บ
เก็บนอกตู้เย็นได้ค่ะ
นอกตู้เย็นได้นะฮะ
ค่ะทานพรุ่งนี้ก็ยังนุ่มหอมเหมือนเดิมเลย สูตรเฉพาะถ้าเย็นตัวลงไม่แข็งตัวค่ะ
ครับครับ
แป้งจะไม่แข็ง เดี๋ยวกันไส้กันก่อนนะจ๊ะ
เอาหมูหยอง ปูอัด
หมูยอปูอัดเนาะ สักครู่นะจ๊ะ
อันนี้คือจะเป็นแผ่นเดียวใช่ไหมครับที่กำลังทำ
ใช่ค่ะ
ก็จะเวลาเสร็จแล้วก็จะมาประกบกันเนาะ
ใช่
แต่ว่า แป้งเยอะมากให้เยอะมากนะครับแล้วก็ไส้เนี่ยล้นๆเลยนะครับ
ได้เยอะจุใจเลยค่ะลูกค้าบ่นว่า <laughs> ได้เยอะเกินทานไม่หมดบางคน
ลูกค้าบ่นนะ
บ่นว่าได้เยอะ
ถึงกับลูกค้าบ่นว่าได้เยอะใช่ไหมเอาเสร็จแล้วนะครับเมื่อกี้นะแป๊บเดียวไม่นานนะครับครั้งหนึ่งนี่คือทำนานไหมครับพี่
อันนี้เสร็จแล้ว เอา ประมาณ2 นาทีค่ะต่อชิ้น
2นาทีเองนะครับ
มะพร้าวฝอยทอง
ครับผมร้านนี้นะฮะ ขายดีนะครับ
มะพร้าวฝอยทองนะคะ มะพร้าวฝอยทอง
ขายที่นี่มานานหรือยังครับพี่
ประมาณ4-5 เดือนค่ะ
4-5 เดือนนะฮะ
ค่ะ
ยอดขายเป็นยังไงบ้างครับช่วงนี้
ก็ จะลดลงช่วงเคอร์ฟิวนะคะ
ครับครับ
<laughs> ก็กระทบกับทุกร้านเลย
แต่ว่าก็ได้เรื่อยๆอยู่นะครับ
พอได้อยู่ค่ะ
ตัวนี้คือเราทาอะไรครับเนี่ย
เป็นทาเนยค่ะเพราะว่า เตามันแบบว่าใช้งานมานานแล้วเคลือบเทฟลอนแต่ว่ามันก็ยังติดอยู่
ครับครับ อันหนึ่งทำแค่2 นาทีนะครับทุกคนนะครับ ตัวนี้เป็นแป้งอะไรนะ
แป้งนมสดค่ะ
แป้งนมสดนะครับแล้วก็
แล้วก็จะมีตัวแป้งโกโก้ให้ลูกค้าเลือก
เอา ครับครับ ตัวนี้น่าจะเป็นหน้า ข้าวโพดนะครับแล้วก็ฝอยทองนะครับ
ข้าวโพดกับฝอยทอง มะพร้าว
ลูกค้ามาก็สั่งได้เลยนะครับ
มะพร้าวฝอยทอง
แต่ละแผ่นของเรานี่คือจะใส่กี่หน้าครับพี่
แล้วแต่ลูกค้าเลือกค่ะ
สูงสุดได้เท่าไหร่ครับ
สี่ไส้ค่ะ
ได้ถึง4ไส้เลยนะครับ
ใช่ เจ๊งต้องมาถ่ายฝั่งนี้จะได้เห็นไส้
ใส่ล้นๆเลยนะครับ
ค่ะ
แต่ละแผ่นรอไม่นานนะแป๊บเดียวนะครับ2 นาทีเอง ลูกค้ามาสั่งนี้ก็สั่งได้เลยเนาะรอไม่นานนะครับแป๊บเดียวก็ได้เลยนะครับ ร้านที่เขาขายอยู่ หน้าตลาดเลยนะครับ เดินเข้ามาตรงจุดคัดกรองก็เจอเลยนะครับ
ไปมะพร้าวฝอยทองกันเดียว
ตัวนี้เป็นไส้หมูหยองแล้วก็ปูอัดนะฮะ ถ้าลูกค้ายังไม่มาสั่งเนี่ยเราก็ทำทิ้งไว้ทำรอไว้เรื่อยๆใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็น หมูหยองปูอัด
หมูหยองปูอัดนะครับผมไส้ล้นๆนะครับ เป็นไส้ฝอยทองมะพร้าวนะครับเท่าไหร่นะครับกล่องนี้
30 บาทค่ะ
30 บาทเองนะครับ
เป็นอะไรดีเอ่ย
น่ากินมากนะครับทุกคนนะครับก็อย่าลืมแวะมาอุดหนุนนะครับร้านนี้นะครับ
เอามะพร้าวค่ะ
ร้านวาฟเฟิลไส้โคตรทะลักนะครับพิกัด
มะพร้าวเผือกนะคะ
ตลาดนัดสะพานสี่นะครับโดย
ข้าวโพด มะพร้าวเผือกข้าวโพด
มะพร้าวเผือกข้าวโพด
มาเอานะคะ
คุณเยาว์นะครับ
ได้3ได้แล้วนะ
ลูกค้ามาถึงมาสั่งได้เลยนะครับแล้วก็ค่อยมารับนะครับ ทั้งหมดนี้คือทางร้านก็มี12ไส้นะครับ ราคา ตั้งแต่
25
25 35นะครับ25 30 35นะครับผม สั่งได้เลยนะครับ ร้านนี้อร่อยจริงขายดีจริงนะครับ ลูกค้าบ่นเลยใช่ไหมครับไส้เยอะมาก
เท่าไหร่คะ3 บาทไม่ใช่ของพี่ลูกเกดฝอยทองเนาะยังจ้ะแล้วของพี่ผู้หญิงเมื่อกี้น่ะ
ย้ำอีกทีนะครับทุกคนนะครับ ร้านนี้คนท้องทานฟรีนะครับ ให้กี่อันครับคนท้องถ้ามาที่ร้านเรา
คนท้อง หนึ่งชิ้นค่ะ
คนละ1ชิ้นนะครับ
ค่ะมาได้ทุกวันเลย
มาได้ทุกวันเลยนะฮะเจ้าของร้านใจดีนะครับ
ใช่ กว่าจะคลอดค่ะ
ลูกค้าลุมนะครับตอนนี้นะฮะ ลูกค้าเข้าไม่ขาดสายเลยนะครับ แต่ว่าพี่เขาทำไวมากนะครับรอไม่นานนะครับ
ไม้ได้เท่าไหร่จ๊ะ30 บาทค่ะสองไส้ มะพร้าวกับลูกชิ้น มะพร้าวลูกชิ้นนะคะ
เอาฝอยทอง
ฝอยทองอย่างเดียวนะคะ
ก็เปลือกสองค่ะ
ใส่กล่องสวยงามเลยนะครับ มะพร้าวที่ร้านนี้ก็จะเป็นมะพร้าวอ่อนนะครับที่เขาบอกว่าแพงนะแต่ว่าขายดีนะครับตัวนี้
เผือกกับมันม่วง
แต่ว่าให้ลูกค้าเยอะอยู่นะครับเรารับมาแพงแต่ก็ให้ลูกค้าเยอะนะครับ
เป็นสองกล่องนะคะ
ไอตัวนี้ทำไหมครับตัวนี้
ทำค่ะ
ตัวนี้ทำกี่นาทีครับตัวนี้ โดนัททำนานไหมครับโดนัท
โดนัทจะใช้เวลานานหน่อยประมาณ4 นาทีค่ะ
อ๋อครับผม
ของน้องสั่งไว้เดี๋ยวรอกัน
ทาเนยไปที่เตาก่อนนะครับ ช่วงนี้เป็นยังไงบ้างครับพี่แป้งลงเยอะไหมครับ
คะ
แป้งลงกี่กิโลครับช่วงนี้
วันละประมาณ10 กว่ากิโลค่ะ
อ๋อครับครับ ประมาณ10 กว่ากิโลเลยนะไม่ธรรมดา
ที่สั่งไว้ไหมคะ จริง เอาอะไรดีจ้าเลือกไส้กันก่อนนะ
มะพร้าวของเราก็จะเป็นมะพร้าวอ่อนนะพี่เนาะ
มะพร้าวอ่อนเลยค่ะ
เอาแป้งลงไปแล้วก็ใส่ลงไปแล้วก็แป้งลงไปอีกทีนะครับ
เอา มะพร้าวมันม่วง ฝอยทอง3 ไส้นะคะจ้า
ให้ดูไส้ฮะทะลักจริงครับ ไส้ทะลักล้นๆนะครับ
เลือกไส้กันก่อนนะจ๊ะ สั่งใหม่ได้นะคะมีไส้ที่อยากได้ไหม
อันนี้เสร็จแล้วนะครับ
เสร็จแล้วค่ะ
ข้าวโพดอย่างเดียวนะคะ สองกล่องเนาะ
ตัวนี้จะได้กี่อันนะครับ
12ชิ้นค่ะ
12ชิ้นนะครับเอาครั้งหนึ่งนี่คือทำได้กี่อันนะครับ
7ชิ้นค่ะ
7ชิ้นนะฮะ
7 ชิ้นค่ะ นี่จะทำแบบพระ
จ้าสักครู่นะจ๊ะ จ้า แม่บอก ของตัวเองลูกชิ้นมะพร้าวใช่ไหมคะ อันนี้ของ35 บาทจ้า
ทางร้านเรานี่คือมีรับออกงานนอกสถานที่รับจัดงานอีเวนต์อะไรไหมครับ
มีค่ะ
ถ้าเป็น รับออกงานนอกสถานที่นี่คือติดต่อได้ยังไงครับ
ที่เบอร์โทรได้เลยค่ะ
ครับผมเบอร์อะไรครับ
เบอร์ 097 134 3884 ค่ะ
ครับผมแล้วก็มีรับปลีกส่งด้วยใช่ไหมครับ
ใช่
โทรมาที่เบอร์นี้ได้เลยนะ
ใช่
ครับผม
ไม่บอก15 บาท มันม่วงเผือก
ทำไม่ได้หยุดเลยนะครับ ทำตลอดนะครับ
บ่ายสามถึงประมาณ2 ทุ่มไม่เคยได้นั่งเลย
ประมาณทุ่มหนึ่ง6 โมงก็หมดแล้วมั้งครับเนี่ย
ยังไม่หมดค่ะ
<laughs> ครับ ดูจากลูกค้าที่ผมมาถ่ายนะครับทุกคนนะ ลูกค้านี่คือเต็มหน้าร้านตลอดนะครับ โอเคมากครับคุณยอวันนี้ก็ขอบคุณมากเลยนะครับ
โอเคขอบคุณมากค่ะ
ครับผมก็ขอให้ยอดขายปังๆนะครับผม
จ้า
ก็ อย่าลืมแวะมาอุดหนุนเนาะร้านเรา
โอเคค่ะ
วาฟเฟิลไส้ทะลักนะครับที่
แวะมาบ่อยๆนะคะ
ครับผม
ขอเชิญคนท้องด้วยนะคะ
ครับ
ขอเชิญคนท้องทุกคนเลยขอทานฟรีจนคลอดเลยค่ะ
ครับผมแล้วก็รับงานอีเวนต์งานนอกสถานที่แล้วก็รับปลีกส่งก็ติดต่อมาได้ที่เบอร์นะครับที่
เบอร์ 097 134 3884 ค่ะ
ครับผม ครับขอบคุณมากเลยครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอบคุณที่ติดตามคลิปเราจนจบก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับก็อย่าลืมแวะมาอุดหนุนนะครับร้าน วาฟเฟิลไส้ทะลักนะครับพิกัดที่ ตลาดนัดสะพานสี่นะครับคลิปนี้ผมก็ ขอตัวลาไปก่อนคลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีครับผม